สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีสิงห์ทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดาวพระเสาร์เดินหน้าในภพเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวลัคนาราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึงวันที่ สิบหก กันยายน การดูเป็นการดูโดยรวม อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัวนะคะ แล้วก็ดาว พระเสาร์จะเดินหน้าวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนถึงปีหน้าเลยนะคะ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ยาวๆกันไปเลย ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริเข้าภพปัตตนิ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ไพ่ Tarot จะบอกอะไรค่ะ การดูเป็นการดูโดยรวม อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาและราศี แต่ขอให้ดูลัคนาเป็นหลักนะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีสิงห์ในการเลือกไพ่สิบใบนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำดังตาเห็นนะคะ เด็กถือเหรียญขึ้นมา อ๋อ ขอโทษค่ะ อัศวินถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญ การได้รับ โอกาสในเรื่องของรายได้ มีเกณฑ์การได้รายได้ใหม่ๆ จากโอกาสการลงมือทำงานใหม่ๆ การเงินไหลลื่นช่วงนี้มีความสบายใจ หลุดพ้นจากภาระบางสิ่งบางอย่าง ภาวะของการเป็นหนี้เป็นสิน เหมือนช่วงนี้คุณจะได้เดินทาง มีเกณฑ์การเดินทาง การติดต่องาน การได้โอกาสการได้งานใหม่ๆ หรือบางท่านอาจจะไปสมัครงานไว้ มีโอกาสได้ถูกเรียกตัว หกเหรียญขึ้นมา การถูกอุปถัมภ์ การถูกช่วยเหลือ การเงินฟื้นตัวค่ะในบางท่านนะคะ เป็นโอกาสที่จะได้รายได้ใหม่ๆเข้ามาในบางท่านนะคะ แล้วก็ราชาถือถ้วย การงานดูไหลลื่น ดูมีความราบรื่น แล้วก็เจ็ดถ้วยขึ้นมา สี่ดาบขึ้นมาได้พักผ่อน เป็นช่วงที่คุณได้หลับสนิทนอน อ่า นอนพักผ่อนได้เต็มที่ เดอะซันขึ้นมา แล้วก็หกถ้วยขึ้นมา อัศวินถือ ไม้เท้า แล้วก็ ชีวิตที่ ลักชัวรี่ เก้าเหรียญขึ้นมา ความสำเร็จกำลังจะฟื้นตัว เหมือนความสำเร็จจะเข้ามาหาคุณ คุณอาจจะได้คู่มิตรดี กัลยาณมิตรดี หรือไม่ก็คู่ค้าคู่ขายที่เข้ามา support คุณในช่วงนี้ คุณเป็นคนที่ขยันมากๆ เป็นโอกาสดีโชคดีที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้ เดอะซันขึ้นมา ชีวิตของคุณจะสุขสบาย เหมือน ฟ้าเปิดดวงเปิดอะค่ะ แสงสว่างส่องถึงอะไรที่มันเคยมุน คลุมเครือในดวงชะตาถูก เอ่อ เหมือนโดนขจัดปัดเป่าจากดาวพระอาทิตย์ที่มาฉายแสงให้คุณนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ดาวเสาร์ เอ่อ อยู่ในภพเรือนปัตตนิ เหมือนคุณจะได้คู่มิตรดี การถูกช่วยเหลือ การถูกอุปถัมภ์ในช่วงนี้ก็มีเข้ามา จากที่ผ่านมาคุณน่าจะเจอกับการต้องเลือกบางสิ่งบางอย่าง การเลือกที่จะทำงานใหม่ หรือการเลือกบางอย่างที่จะทำให้คุณเติบโต คุณอาจจะอยู่ในจุดนี้มานานแล้ว เอ่อ ทำงานเรื่อยๆ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ การเงินไม่ฟื้นตัว ดูคุณอยากจะได้รายได้ที่มากกว่าเดิม บางท่านก็อาจจะออกมาผันตัวเป็นเจ้าของกิจการ เอ่อ อาจจะทำงานที่สองที่สามก็ได้ในบางท่าน ถ้ายังไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการหรือออกมาทำเป็นของตัวเอง ก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับอิสระมากขึ้น ในบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์การได้ทำอะไรใหม่ๆ ที่จะได้สร้างโอกาสการได้เงินใหม่ๆเข้ามา บางท่านก็เป็นช่วงจังหวะดีที่คุณจะฟื้นตัวในเรื่องของการเงิน การได้ดีลงาน การเดินทางติดต่อประสานงานในช่วงนี้ดูมีความราบรื่นได้ดี การเงินฟื้นตัว สิ่งดีๆกำลังเข้ามาหาคุณ ช่วงนี้อาจจะต้องเดินทางบ่อยๆ เอ่อ ไม่ค่อยได้อยู่ติดบ้าน ได้รับการหยิบยื่นโอกาสได้ทำงานยากๆ แต่คุณทำได้ แล้วก็ทำได้ดี มีเกณฑ์ได้ของขวัญของรางวัล ช่วงนี้บางท่านอาจจะได้เดินทางท่องเที่ยว เหมือนกับจะได้ไปทำบุญทำทาน เป็นช่วงที่คุณอาจจะถูกอุปถัมภ์ค้ำชูด้วยก็ได้ ในบางท่านได้รับการ ช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน ถ้าบางท่านรอคอยการถูกช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน การเงินเหมือนฟื้นตัวขึ้นมากๆค่ะ ถูกหยิบยื่นโอกาสให้คุณได้สร้างเม็ดเงินใหม่ๆเข้ามา การเงินยังไงก็ดีค่ะ เก้าเหรียญขึ้นมา คุณจะมีชีวิตที่ ลักชัวรี่ มีความไหลลื่นในเรื่องของการเงินการทอง แล้วก็ชีวิตดูมีความราบรื่น มีความสบายเกิดขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของการงานของคุณเป็นอย่างไรชาวลัคนาราศีสิงห์ งานของคุณดาวภพเรือนกัมมะก็คือดาวศุกร์ ตอนนี้ดาวศุกร์อยู่ในภพปุตตะ มีเกณฑ์การได้อะไรดีๆ โชคดีข่าวดีหรือเอ่อความสุขความเจริญในเรื่องของการงานเข้ามา แล้วก็ดาวพระศุกร์ยังเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะด้วย มีเกณฑ์การได้เข้าสังคมใหม่ๆ การได้ลงมือทำงานใหม่ๆ หรือบางท่านก็อาจจะได้ดีลงาน และประสบความสำเร็จ ได้โชคได้โอกาสเข้ามาก็ได้โอกาสของการเซ็นสัญญาทำสัญญาอะไรแบบนี้ งานของคุณเหมือนกับปิดจ็อบปิดดีลได้ค่ะ ได้งานชิ้นใหญ่ๆเข้ามา แต่คุณจะต้องขยัน ขยันกว่าเดิม อดทนกว่าเดิม ต้องอวิ่งล่อกว่าเดิม ไปเหนือไปใต้ไปออกไปตกเยอะขึ้น คืองานของคุณจะไม่ได้อยู่ติดที่แน่นอน ช่วงนี้ แต่ว่างานอุดมสมบูรณ์ก็คืองานเยอะมากๆ เหมือน บางท่านอาจจะได้เอางานเก่าๆมาทำใหม่นะคะ มีเกณฑ์จะเฮงจะปัง มีเกณฑ์ที่จะได้รับการตอบรับที่ดี บางท่านก็อาจจะเป็นงานการช่วยเหลือสังคม งาน ช่วยเหลือ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ อาจจะแก้ไขปัญหาช่วยเหลือคนอื่น งานที่เกี่ยวกับการฮีลลิ่งเยียวยา มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ อืม บางท่านก็ได้แจ็คพอตอยู่ๆก็ได้งานใหญ่ อยู่ๆก็ได้โอกาสการดีลงานกับลูกค้า ลูกค้าหายไปนานแล้ว แต่กลับมาเรียกคุณไปทำงานนั้น เหมือนกับคุณบางท่านก็อาจจะไปสมัครงานไว้นานแล้ว ถูกเรียกตัว หรือบางท่านก็อาจจะเป็นการแข่งขันในเรื่องของงานของคุณ การประมูลงาน การแข่งขันในเรื่องของงาน เหมือนอยู่ๆเขาก็เรียกคุณ เอ่อ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ทำให้คุณได้งาน แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ ได้งานก้อนโต ให้คุณได้รายได้ระยะยาวเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการเงินของคุณเป็นอย่างไร การเงินของคุณดีค่ะ มีเกณฑ์ได้ซื้อสิ่งที่ปรารถนา บางคนก็ เอ่อ อาจจะได้เงินก้อนใหม่ๆเข้ามาด้วย ถูกหยิบยื่นโอกาสการได้รายได้ใหม่ๆ มีรากฐานความมั่นคง แผ่กิ่งก้านสาขาการเงินงอกเงย บางท่านก็ จัดการปัญหารายรับรายจ่ายได้ดี ถึงเวลาที่คุณจะเปลี่ยนแปลง บางท่านก็อาจจะได้ซ่อมบ้านซ่อมรถ หรือ ได้เสียเงินกับการ ประกันรถประกันบ้าน หรือไม่ก็อะไรที่มันเสียหายในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้จ่ายนะคะ จ่ายแบบปุบปับฉับพลันนะคะ บางท่านก็ช่วงนี้ อยากเก็บเงินเก็บทองก็ระวังในเรื่องของรายจ่ายนะคะ ที่อาจจะเป็นการเข้าไปดู ผลิตภัณฑ์ ในเรื่องของ สินค้าในโลกออนไลน์ มีเกณฑ์ที่ไปซื้อนู่นซื้อนี่ ซื้อเกินตัว พอ พอออกมาจาก โลกออนไลน์ก็โอ้ซื้อไปเยอะแยะเลย เหมือนจะมีเกณฑ์การเสียเงินกับโลกออนไลน์เยอะ แล้วก็ระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกง การถูกโจรกรรมในเรื่องของโลกออนไลน์ก็เป็นไปได้ระวังด้วยนะคะ ค่ะ หรือไม่ก็ call center ระวังในเรื่องของ call center ที่จะมาหลอกมาโกงคุณก็ได้ แต่ว่าคุณเป็นคนเก่งค่ะ หัวไว บางท่านก็ระวังการเสียเงินปุบปับฉับพลันกับการ เอ่อ เสียหายหรือถูกหลอกถูกโกงแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ไพ่ของการสูญเสียเกิดขึ้นเนาะ บางท่านก็เป็นช่วงที่อาจจะมีไอเดียผุดขึ้นในหัวเยอะแยะ อยากจะลงทุนทำนู่นทำนี่ อยากจะต่อยอดในเรื่องของการเงินเยอะขึ้นอะไรแบบนี้ก็ได้ แต่มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินมากกว่ารายจ่ายนะคะ เพราะว่ารายรับจะเข้ามาหลายทางเหมือนกัน คุณอาจจะทำงานอิสระก็ได้ในช่วงนี้ระวังในเรื่องของการพักผ่อน อาจจะพักผ่อนน้อย อ่า การเงินดีค่ะ ยังไงก็ดี เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของสุขภาพของคุณนะคะ สุขภาพของคุณ คุณอาจจะเป็นอะไรหลายๆอย่าง เป็นโรคเครียด เป็นโรคความดันสูง เป็นโรค เอ่อ ไขมันอุดตันเส้นเลือด หรืออะไรต่างๆ คุณเป็นคนที่ อ่า คิดเยอะ แล้วก็ อาจจะอยู่ในช่วงที่ อยากจะเหมือนกับมีการปรับเปลี่ยน ตัวเองสมัย อาจจะพักผ่อนให้เต็มที่ หรือไม่ก็ช่วงนี้คุณอาจดูแลตัวเองมากขึ้นก็ได้ออกกำลังกาย เดินทาง เหมือนกับ อาจจะปั่นจักรยาน อาจจะวิ่งเหยาะๆหรือคือร่างกายของคุณมันฟื้นตัวดีขึ้นนะคะ การเดินทางทำให้คุณจิตใจดีขึ้นก็ได้ในบางคนทำให้ร่างกายดีขึ้น สุขภาพร่างกายดีขึ้น บางท่านก็อาจจะได้เจอกับคนเก่าๆ เพื่อนเก่า คนรักเก่า หรือ อะไรที่มันเคย รู้สึกดีๆค่ะ จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณทำให้คุณแบบ หัวใจพองโต ความรู้สึกดีขึ้นร่างกายก็ฟื้นตัว บางท่านก็ช่วงนี้ได้หลับพักผ่อนแบบสนิท นอนแบบยาวๆ ตื่นเช้า แล้วทำให้ร่างกายแบบฟื้นตัว รู้สึกมีความสดชื่นเกิดขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับไพ่สำรับนี้นะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีก ช่วงที่ดาวพระเสาร์อยู่ในภพเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีสิงห์จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกคะ มูลขึ้นมา แรงดึงดูด ความเจ้าเสน่ห์ ความสวยความงาม หรือ ช่วงนี้ ดาวเสาร์ขึ้นมา ดาวจันทร์ขึ้นมา มีเกณฑ์ที่คุณจะ ดึงดูดในเรื่องของรายได้หรือความรักเข้ามาก็ได้ หรือไม่ก็ช่วงนี้อาจจะมีปัญหา ปัญหาที่จะเข้ามา แต่ว่าคุณก็จะได้อะไรดีๆ บางท่านก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับ สิ่งดีๆ จากการแก้ไขปัญหา อาจจะได้โชคได้เงินทอง หรือ ได้รับโอกาสบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณได้รายได้มากขึ้น หรือ เอ่อ การเงินที่เยอะขึ้น เพราะดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริ แต่ว่าดาวเสาร์ให้อะไรที่ใหญ่ๆ ได้บ้าน ได้รถ เอ่อ ได้สิ่งของที่คุณอยากได้ก็ได้ แต่กว่าจะได้ก็ต้องบุกบ่าฝ่าดงหน่อย แต่ในช่วงนี้ คุณเหมือนอยากจะได้อะค่ะ มันมีแรงกระตุ้นในเรื่องของดาว ดาวจันทร์อยากได้ เอ่อ แรงดึงดูดในเรื่องของการอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรแบบนี้ ทอรัส ดาวภพเรือนกัมมะคือดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์ตอนนี้จรอยู่ในภพปุตตะ การเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆของคุณนำมาซึ่งความสำเร็จการงานสำเร็จ การงานประสบความสำเร็จได้เงินก้อนโตหรือ มันมี มันมีสิ่งดีๆเข้ามา แคนเซอร์ ราศีกรกฎ มีดาวพระอังคารอยู่ภพเรือนราศีกรกฎ มันมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องบุกบ่าฝ่าดง ต้องอดทน ต้องขยันมากขึ้น คือตัวคุณจะเป็นแบบนี้ค่ะ รู้สึกจะอยากขยัน อยากไฟท์ อยากสู้ มีแรงของการแบบอยากขับเคลื่อน อยากเอาชนะอะไรประมาณนี้ ดาวอังคารนะคะ ดาวอังคารอยากจะ เอ่อ ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จเนาะ อืม ช่วงนี้อาจจะไฟท์เยอะหน่อย อาจจะลง เอ่อ ลงแรงลงกำลังหน่อย แต่ว่านำมาซึ่งอะไรที่มันง่ายๆ ประสบความสำเร็จแบบง่ายๆ เซาโนด เอ่อ พรสวรรค์ คุณมี มีพรสวรรค์ จากอดีตชาติ คือคุณมีของดีมาตั้งแต่เกิด <laughs> ของดีอาจจะหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง การ เอ่อ มีบุญวาสนาเก่า อาจจะถูกหวยรวยเบอร์ หรือได้คู่รักคู่ครองที่เป็นคู่แท้เข้ามาในช่วงนี้ก็ได้ในบางคนนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์เข้าภพเรือนปัตตนิ มีเกณฑ์ที่จะได้คนรักคู่ครองเป็นคู่แท้จากอดีตชาติก็ได้ มีเกณฑ์ที่จะสุขสมหวัง คุณจะมีแรงดึงดูดในเรื่องของ เอ่อ ความรักเข้ามาในช่วงนี้ด้วย แล้วก็บางท่านอาจจะเป็นเกณฑ์ในเรื่องของ การงานที่ถูกดึงดูด เอ่อ รายได้เข้ามาดึงดูดงานที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จระยะยาว การได้ทำงานใหญ่ๆ เอ่อ การได้ลงมือทำกับ เอ่อ งานใหม่ๆก็ได้ มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จสูงมากๆ แล้วก็เป็นรากฐานความมั่นคง ในเรื่องของรายได้ระยะยาวค่ะ ก็จะเกิดแต่สิ่งดีๆกับคุณนะคะ ในสิ่งที่คุณอาจจะ ไม่เคยคิดไม่เคยฝัน หรือบางท่านก็อาจจะวางโปรเจกต์ไว้ฝันไว้ว่าจะเป็นอย่างนี้ ก็มีโอกาสจะได้ เป็นแบบที่คุณ อ่า คาดหวังไว้ก็ได้ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือ หรือ มีเกณฑ์ที่คุณจะ ปุ๊บปั๊บรับโชค ปุ๊บปั๊บได้งานใหญ่ เพราะว่าดาวมฤตยูยังอยู่ในภพเรือนกัมมะด้วย คุณจะถูกเหมือน ยื่นงานที่มันยากๆให้ แต่คุณทำสำเร็จแล้วได้ได้รายได้ที่มันก้อนโต ได้รายได้ระยะยาวเข้ามา ทำให้คุณมีความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ มีโอกาสจะเติบโตมากๆ ถูกช่วยเหลือ งานดูมีความสุขมากขึ้น กระตือรือร้นมากขึ้น มีแรงกำลังมากขึ้น มีความสุขความอบันดาลเกิดขึ้นแน่นอน เพราะว่า เดอะซันขึ้นมา ชีวิตถูกฉายแสง ถึงเวลาที่คุณจะมีความสุข การได้รับสิ่งที่คุณมุ่งหวัง การได้รับสิ่งดีๆ โชค เอ่อ โชคเปิด ดวงเปิด โอกาสที่จะเข้ามาให้คุณร่ำรวย เก้าเหรียญขึ้นมา ความร่ำรวยเข้ามา ทรัพยากร รายได้ โภคทรัพย์ เข้ามาให้คุณได้มี เอ่อ การเงินที่ดีขึ้นมากๆ ถูกหยิบยื่นโอกาส ถูกช่วยเหลือ ถูกอุปถัมภ์ในช่วงนี้ด้วยค่ะ ก็ประมาณนี้ ความสุขกำลังเข้ามาหาคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องหมอหนิง หรือไม่ก็ คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับหมอหนิง หรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทาง ทางช่อง Super Thanks ก็ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ